เรื่องเที่ยวเช้านี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเที่ยวเช้านี้นะครับ ก็จะมีอีกงาน Exhibition สำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็มีแผนจะไปญี่ปุ่นในปีนี้ ซึ่งนิทรรศการที่น่าสนใจก็คือ HOKUSAI Another Story in Tokyo ก็เริ่มมีการจัดกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับสำหรับสถานที่จัดงานก็จัดอยู่ในย่านชิบูย่าก็คือสถานที่ตึกของโตเกียวสำหรับ Exhibition อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในคอนเซปต์ของ Feel the World of Hokusai ก็จะเป็นเหมือน Immersive Experience ก็เราจะได้เห็นผลงานศิลปินโฮกุไซในยุคเอโดะ period แล้วก็โดยเขาจะมีการใช้ LED แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ขึ้นมาฉายสำหรับใครที่ชื่นชอบโฮกุไซเนี่ยก็คิดว่าไม่ควรจะพลาดเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับตัวโฮกุไซเองเนี่ยเขาได้สร้างผลงานมามากกว่า 30,000 ชิ้นในช่วงอายุกว่า 90 ปีของเขาเนี่ยทำให้ผลงานเขาได้ออกมาสู่สายตาของคนทั่วโลก และปัจจุบันก็ถือว่าเป็นศิลปินในยุคก่อนที่มีอิทธิพลอย่างมากสำหรับตัวญี่ปุ่นนะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่น โดยการจัดแสดงเนี่ยเขาก็มีการจัดแสดงเป็นห้องห้องนะครับ มีตั้งแต่ตัวของ Light Room แล้วก็ Illuminating 36 View of Mount Fuji ก็เป็นผลงานของโฮกุไซที่เกี่ยวกับภาพภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็จะมี Landscape Room แล้วก็จะมี 36 View of Mount Fuji ก็คือเข้าไป ซึ่งก็มีการจำลองที่เรียกว่า Interactive Experience นะครับ ก็ทั้งตัวพื้นที่เรายืนอยู่เนี่ย ก็จะมีภาพของโฮคุไซ แล้วก็กำแพงอีกรอบด้านของตัวเราเนี่ย ก็จะมีผลงานของเขาให้ดูเป็นแบบชิ้นเดียวกัน เรียกว่าเป็นเหมือน landscape เหมือนว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งของโฮกุไซ นอกจากนี้ยังมี Wind Room หรือว่าให้เราดูผลงาน และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือห้องโฮกุไซ Room ก็คือเป็น Immersive Experience เหมือนกันสำหรับใครที่เข้ามาดูเราก็จะได้เห็นคลื่นเรียกว่าถ้าใครเห็นภาพนี้ต้องจำได้แน่นอนสำหรับคลื่นยักษ์ที่มีฉากภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้านหลัง background สำหรับใครที่จะไปก็เขาจะไม่ได้ขายตั๋วหน้างานนะครับ ซึ่งต้องจองทางออนไลน์เท่านั้นสำหรับตัวตั๋วก็อยู่ที่ 3,500 เยนนะครับ แต่ถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะได้ส่วนลดอยู่ที่ 2,200 เยน ก็เป็นอีกหนึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่สำหรับการไปเยี่ยมชม Exhibition แห่งนี้ แต่ก็มีความน่าสนใจเลยทีเดียว